ไหมขับรถเหรอลูก หืม อย่าหมุนสิคะ อย่าหมุนสิคะ อืมหนูไหมจะจับเอง ปล่อย อืม
แน่แน่เออกดนะ
อย่ากดสิลูก ไม่ต้องกดแหละ ดูดีๆเฉยๆดูแต่ตาลูก มืออย่าต้อง อืม เก่งมาก โอ้โห โอ้โห ดูท่าตอนโตจะขับรถเก่งนะเนี่ย ใช่ไหม
หนูหนูหนูดูหนูหนูหนูไหม เอาท้ายลูก ขับรถเก่งไง
ทำไมขับรถเก่งกระดึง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 
ไปกด
ดึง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 
แน่แน่แน่ไม่เอา แอร์ เดี๋ยวเถอะ แอร์มันใส่
เดี๋ยวแอร์เย็นนะคะ ดึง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 
ไปกดนะเดี๋ยวก่อนนี่
ดึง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 